สำหรับวันนี้นะครับผมมี ห้า เทคนิคครับในการเริ่มต้นในการทำการตลาดบน Facebook อย่างถูกต้องนะฮะเทคนิคที่ หนึ่ง คือการสร้างนะครับในการเริ่มต้นในการสร้างแฟนเพจครับอยากให้เราครับเลือกประเภทของแฟนเพจให้ถูกวิธี เพราะว่าในแต่ละประเภทของแฟนเพจครับธีมนะฮะหรือ outline หรือพวก layout ครับมันจะต่างไปที่เหมาะสมในการทำธุรกิจแต่ละอย่างนะครับเช่นแบบแบรนด์หรือธุรกิจในท้องถิ่นนะฮะฉะนั้นเริ่มต้นครับเลือกให้ถูกประเภทก่อน และนอกจากนั้นนะครับนอกจากการเลือกถูกประเภทแล้วนะฮะแฟนเพจต้องสวยงามครับคำว่าสวยงามคือรูปอย่าแตกครับมันต้องสวยชัดเจนนะฮะรูปโปรไฟล์ควรเป็นรูปโลโก้รูป cover หรือรูปหน้าปกครับควรเป็นรูปที่สื่อชัดเจนถึงสินค้าหรือบริการคุณได้ง่ายที่สุดและอย่าลืมครับในแฟนเพจฮะคุณต้องมีธีมหรือเอกลักษณ์ชัดเจนครับอย่ามั่วไปมั่วมาครับสำหรับข้อสองนะครับในการทำการตลาดผ่าน Facebook นะฮะคือคุณต้องกำหนดเป้าหมายก่อนเพราะวันนี้ครับเวลาคุณสร้างแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจให้มองว่ามันคือหนึ่งชุมชนครับหนึ่ง community ฮะคุณต้องโฟกัสก่อนว่าลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการให้อยู่ในชุมชนนี้คือใคร เขามีปัญหาอะไรต้องการอะไรและมีบุคลิกอย่างไรครับเพราะเท่านี้ครับคุณไม่ดีไซน์เลยว่าคุณต้องการให้ใครมาอยู่ในชมรมคุณฮะคอนเทนต์คุณในการสื่อสารจะสเปะสปะมากสุดท้ายครับมันจะมีคอนเทนต์ไหนเลยฮะที่มันโดนใจกลุ่มผู้บริโภคที่อยู่ในแฟนเพจคุณครับสำหรับข้อสามครับพอคุณนะฮะเริ่มสร้างแฟนเพจได้แล้วนะฮะรวมถึงโฟกัสกลุ่มเป้าหมายชัดเจนแล้วข้อที่สามคือเรื่องของการเนื้อหาในการโพสต์ครับวันนี้ครับ ผมขอแนะนำเคล็ดลับให้ว่าอย่าเพิ่งเริ่มต้นในการโพสต์ขายของนะฮะการโพสต์ขายของเหมือนการทำการตลาดแบบ outbound สมัยก่อน outbound คือแบบ push ฮะ push คือผลักเอาแต่ขายขายขายคนก็เบื่อถูกไหมฮะเบื่อก็บล็อกบล็อกก็คือไม่สนใจคุณอีกต่อไปวันนี้ครับให้เริ่มต้นจากการสร้างคุณค่าก่อนเขาเรียกว่า value content ฮะอย่าเพิ่งสร้าง sell content value content คือคล้ายๆการตลาดแบบ inbound ฮะ inbound คือแบบ pull ฮะเราคือสร้าง value content เป็น content ที่มีประโยชน์มีคุณค่าเป็นคุณค่าที่ลูกค้าเป้าหมายในแฟนเพจในนั้นน่ะเขาอยากได้อยากรู้ฮะเก็บเขาไว้ให้ติดตามคุณเป็น community หรือชุมชนก่อนถึงเวลาครับคุณค่อยสอดแทรกครับตัว sell content หรือค่อยๆสอดแทรกครับการขายของลงไปครับพอถึงเวลานั้นครับรับรองครับทุกคนจะรักคุณแล้วก็พร้อมจ่ายเงินให้คุณครับสำหรับข้อที่สี่นะครับเทคนิคครับวันนี้ครับพอคุณเริ่มเข้าใจในการสร้างละในการรู้แล้วว่าคุณจะโพสต์เนื้อหาประมาณไหนข้อที่สี่คือการเทคนิคในการสร้างรูปภาพและเตรียมแคปชั่นคือยุคนี้ครับรูปภาพต้องสวยถูกไหมฮะแต่รูปภาพขอร้องนะฮะอย่าใส่ตัวอักษรเยอะๆคนไม่อ่านเพราะรูปภาพเป็นทำหน้าที่เอาไว้แค่ หยุดนิ้วโป้งลูกค้าเท่านั้น พอลูกค้านิ้วโป้งหยุดปุ๊บเขาสนใจเขาจะอ่านแคปชั่นที่คุณพิมพ์ไม่เกิน สาม บรรทัดครับ เมื่อเขาสนใจจริงเขาค่อยอ่าน read more กดเพิ่มเติม ฉะนั้นวันนี้ครับ รูปภาพต้องสวยฮะ แคปชั่นคุณต้องกระตุกให้เขาสนใจคุณ อยากสนใจอยากซื้อของคุณ ภายใน สาม บรรทัดครับ ข้อ ห้า ครับเป็นเคล็ดลับเพิ่มเติมสุดท้ายอยากฝากไว้ฮะ หลาย ๆ คนมองข้ามเมื่อคนเข้ามาในแฟนเพจแล้ว เมื่อคนทักจะซื้อของคุณมาแล้ว ทีมแอดมินหลังบ้าน มีความสำคัญอย่างมากครับ กรุณาฮะหาคนที่อินกับสินค้าเป็นแอดมินครับ แล้วอย่าลืมครับบอกเขาว่าถึงแม้แอดมินคุณมีหลายคนผมไม่ว่า แต่ voice of page ต้องเป็นคนเดียวเช่น บางคนจะตอบคะ บางคนจะตอบขา บางคนจะตอบครับ ไม่เอาลูกค้างงนะฮะ ถ้าบุคลิกเพจเป็นผู้หญิง คุณก็ให้แอดมินทุกคน ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ตอบคะทั้งหมดเป็นต้นนะฮะ และอีกหนึ่งเทคนิคสุดท้ายฮะแอดมินครับ กรุณาฮะ ยิ้มด้วยเวลาพิมพ์ครับ ไม่ได้บ้านะฮะ แต่คุณลองคิดภาพนะครับ เวลาคนที่ยิ้มเวลาพิมพ์ สุดท้ายลูกค้าที่ปลายคอมพิวเตอร์อีกฝั่งหนึ่งเขารับรู้ถึงอารมณ์ที่คุณอยากสวิตเขาได้นะครับ นี่คืออยากฝากเอาไว้ฮะสำหรับ ห้า ข้อนี้ครับ